ทำอะไรเป็นคนที่ทำอะไรง่ายๆง่ายๆง่ายๆได้กินแล้วไปยกไปให้ยายพร ไม่รู้พี่หมื่นกินเปล่าเดี๋ยวตักให้เขานิดนึงนี่มาหาเก็บแตงไทยเพื่อนๆวันนั้นมาเก็บไอ้ โหระพา เห็นแตงไทยมันเหลืองๆแดงๆ เก็บไปให้มันสุกหรือว่ามันสุกแล้วไม่รู้ นี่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  โอ้นี่ เดี๋ยวดูก่อนนะหาดูก่อนอันไหนมันสุก จะเก็บไป นี่ผักขะแยงวันนั้นนึกไม่ออก จะเก็บไอ้ วันนั้นซื้อลอดช่องมาจากไอ้ นั่นมา มันสุกหรือยังอันนี้โอ้ สุกหรือยังนี่ สุกหรือยังวะ มันสวย ซื้อลอดช่องมาเอาไปใส่ลอดช่องนะซื้อลอดช่องแห้งมา ว่า ลองมาชิมดูว่ามันอร่อยไหมถ้ามันอร่อยยายจะซื้อไปไว้กินเมืองนอก เนาะ หาดูก่อน นี่ยังเขียวอยู่ จะเก็บ เดี๋ยวยายจะเก็บไปใส่ รวมมิตรรวมมิตร ไม่เห็น เห็นแต่อันนี้แหละ มีอีกไหมอ่ะ มีอีกไหมล่ะ นี่ไงนี่ไง อันนี้ล่ะ โอ้ยมันก็ยังแข็งอยู่ อันนี้ล่ะ อันนี้ เดี๋ยวจะเก็บเอานี่แหละ เก็บไปไว้เพื่อนๆเก็บไปไว้ให้มันสุกอันนี้ล่ะ อันนี้ล่ะโอ้ย อันนี้นิ่มแล้ว เน่าแล้วมั้ง เก็บก่อน โอ้อันนี้จะเน่าแล้วนี่ หาดูอีก เก็บ มันจะเน่าแล้ว อันนี้ยังเขียวอยู่โอ้มีลูกเยอะโอ้ยนี่ เพียบเลยนี่ เยอะแยะเลย มีอีกไหมอ่ะเหลืองๆมีอีกไหมอ่ะ เก็บไปไว้ให้มันโอ้ยนี่ อันนี้เก็บแล้วแหละนี่ช่างเถอะ มาแล้ว3 ลูก ได้แล้ว3 ลูกอันนี้ล่ะอันนี้ไม่เก็บหรอกอันนี้ เอาไว้ก่อนทั้ง3 ลูกนี่แหละ จะไปทำขนมรวมมิตรกิน เนาะ อันนี้เอาไว้นี่แหละ เปิดไว้ให้มันเห็นแต่มันหาไม่เจออยู่ใน อันนี้โหระพาอู้นี่ เพื่อนอุ้ยนี่ อันนี้ล่ะ อันนี้ก็สวยนะเนี่ย ยังไม่หลุด อู้เยอะแท้ ยายเห็นแค่ลูกสองลูก ไม่ เอ้ยได้สามลูก ได้สามลูกได้สามลูกเอาไว้ แค่นี้แหละเดี๋ยวค่อยมาเก็บอีก ลูกไม่สวย นี่มันแตกแล้วนี่ เลือกไปจะอ้วนนี่กันจะนิ่มๆแล้วนี่ เก็บอีกสักลูกหนึ่งบ่ เก็บอันนี้อีกลูกหนึ่งอะเอาสี่ลูกเลย เอาให้มันสุก นี่สวยเนาะ ว้าย ได้สี่ลูกอู้ไม่ได้เอาอะไรมาใส่เลย เก็บไปทำขนมกินโอ้ยุงกัดนี่ เมนูวันนี้ ยำวุ้นเส้นนะคะ เอาให้ลูกชายยายส่วนพี่เหมินนี่กิน ของแบบเมื่อวานนะคะหมูตุ๋นหมดละ ยายจะทำขนม ลองทำดูที่ซื้อมาถ้าอร่อยยายจะซื้อไปเมืองนอกด้วยในสำเร็จรูป แต่ยายจะมาผสมใส่แตงไทยนะคะ แตงไทยที่เก็บมาจากบ้านยายพร เนาะเดี๋ยวรอให้ยายลูกชายยายมาเอายำก่อน มาแล้วยายจะปอกแตงไทย ลูกชายยายมาว้ายนี่ มันจะหวานขนาดไหนเพื่อนๆแตงไทยปลูกเองโอ้ยสุดยอด เพื่อนๆปอกได้แล้ว น้อยแท้มาดูก่อนถ้ามันน้อยยายมีสาคูเดี๋ยวจะเอาสาคูใส่เพิ่มไปอีกเดี๋ยวแกะดูก่อนมีอะไรมั่งข้างใน แกะดูก่อนเด้อ แทนแทน โอ้กะทิผงแน่เลยเนี่ยใช่ไหม โคโคนัทโอ้ยกะทิตั้งเยอะ เส้น <laughs> อันนี้ขนุน <laughs> เส้นไหนเห็นมีสาคูอยู่นี่ไม่เห็นมีเลยแม่ยายต้มสาคูใส่ด้วยนี่มันเห็นมีรูปสาคูนึกว่ามีแต่เส้นอ๋อนี่ไงสาคู <laughs> งั้นยายจะต้มสาคูยายมีสาคูแล้วนี่น่าจะขนุน ดูดิเพื่อนๆถุงเท่าไหร่วะคุ้มอยู่เดี๋ยวซื้อกลับไปเมืองนอกด้วยเนี่ย เนาะมันเบาๆนะมันไม่หนัก กะทิผงตัก <laughs> โอ้ย ยายจะเอาสาคูมาเติมอีกสาคูสีเขียว มันจะได้เยอะๆ กะทิก็ไม่เป็นไรเรามีกะทิผงอยู่แล้วเติมอีก อันนี้เขาน่าจะผสมน้ำตาลมาด้วยหรือเปล่าผงกะทิสำเร็จรูปทำไมไม่เห็นมีน้ำตาลน้ำตาลอยู่ไหน อันนี้น่าจะผสมน้ำตาลนะเดี๋ยวลองดูก่อนเด้อ เขาผสมน้ำตาลมาแล้วเพื่อนๆแต่ไม่ค่อยหวานไม่เป็นไรหรอกเดี๋ยวเราก็เติมยายจะเอากะทิผงยายมาใส่อีกเพราะว่าเราเติมสาคูเติมแตงไทยไปอีก เอากะทิผงมาใส่อีกใส่น้ำตาลอีก เดี๋ยวรอดูกัน นี่นะคะอันนี้คือยายเติมกะทิเติมน้ำตาลอีกนะคะ เพราะว่าใส่ให้มันได้เยอะๆเติมกะทิผง อยากให้มันอร่อยก็ต้องเติมนี่เดือดแล้วก็เดี๋ยวจะเอาสาคูใส่เส้นใส่อะไรต้มนะคะ ได้แล้วเอาไปกรองนะ เพื่อนเอ้ยดูใส่น้ำเยอะไป แต่ไม่เป็นไรหรอก ใส่กะทิ ผงไปซองหนึ่งใส่กะทิกล่องไปอีกซองหนึ่งมันไม่มัน ใส่น้ำไปเยอะแต่ไม่เป็นไร ทำให้มันมันไว้ก่อน เดี๋ยวค่อยลวกสาคูใส่ทีหลังอีกกินทีหลังอีก เนาะ ทำไว้เพราะว่ามันไม่มันทำกินเองมันไม่อร่อย กะทิไปกล่องหนึ่งกะทิผงอีก แม่ยายจะเทอันนี้แล้วเนี่ย เลยไปไปมามามันไม่เข้มข้นใส่กะทิหมดไป2กล่องแล้วก็กะทิผงอีก ห่อหนึ่ง ไม่เป็นไรจะเอาไว้ทำอะไรก็ได้เนี่ย จะทำสาคูกินอีกก็ได้เนาะสาคูเปียก ไปต้มสาคูแล้วก็มาใส่หัวกะทิหรือว่าจะทำข้าวเหนียวทุเรียนก็ได้เรามีทุเรียนแช่แข็งอยู่เอาทุเรียนมาฉีกๆใส่ก็ได้ ส่วนอันนี้นี่ จะเอามาใส่แล้วก็ยกไปบ้านยายพรนะคะ หอมหอมเพื่อน มันไม่อร่อย มันไม่อร่อยไม่ใช่ เยตะ มันไม่เข้มข้นไม่เอา มีกะทิเท่าไหร่เติมไปให้หมด ห่อหนึ่งได้กินทั้งครอบครัว นี่มันอืดอีก เห็นไหมน่ากินไหมล่ะ ได้กินทั้งครอบครัวเลย น่ากินไหม นี่เทอันนี้เข้าไปแล้วนี่ ว้ายเพื่อนๆเอ้ย <laughs> ง่ายง่ายยายตะทำอะไรเป็นคนที่ทำอะไรง่าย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  ง่ายง่ายได้กินแล้วไปยกไปให้ยายพร ไม่รู้พี่หมื่นกินเปล่าเดี๋ยวตักให้เขานิดนึง ถามเขาก่อน